ทางด้านเทศบาลนครแม่สอดส่งเสริมเยาวชนเรียนรู้กิจกรรมดำนาปลูกข้าวและการลงแขกเก็บเกี่ยวข้าว นายพิรมทองคุ้ม ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดเปิดกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าวประจำปี 2557 ตามโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนบนแปลงนาสาธิตของโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วบริเวณถนนสายเอเชียแม่สอดริมเมย เพื่อสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมประเพณีให้นักเรียนเยาวชนคนรุ่นหลังได้เรียนรู้ถึงวิธีการขั้นตอนการทำนาตั้งแต่การไถนาหว่านเมล็ดพันธุ์การดำนาไปจนถึงการลงแขกเกี่ยวข้าว โดยมีนางไพเราะกาญจนสิงห์ผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วนำคณะครูเครือข่ายผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า 500 คน สำหรับโครงการทำนาข้าวเกษตรอินทรีย์เป็นกระบวนการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริงให้แก่ผู้เรียนโดยน้อมนำแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ทำเป็นหลักสูตรการศึกษาโครงการทำนาข้าวเกษตรอินทรีย์ให้กับเด็กนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โดยนายเย็นหมวกน้อยอายุ 85 ปีอดีตชาวนาไทยจากชุมชนสองแคว 1มาเป็นวิทยากรสอนการทำนาปลูกข้าวให้แก่เด็กนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยมีนายณัฐวุฒิโชติมนเป็นครูฝึกสอนและครูผู้รับผิดชอบโครงการ